สวัสดีครับ ผมนาย Panut Benjawan ครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าห้าสอง ครับ วันนี้ก็จะมาทำการบ้าน circuit ครั้งที่ สี่ นะครับ วงจรที่ใช้นะครับ เอ้ย วงจรนี้นะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเราไม่กดปุ่มนะครับ ไฟก็จะไม่ติดครับ แล้วก็กระแส เพราะว่ากระแสมันไม่ไหลเข้าทรานซิสเตอร์ครับ ถ้ากดปุ่มแล้วก็จะมีกระแสไหลนะครับทำให้ทรานซิสเตอร์ทำงานครับ แล้วทีนี้ก็จะมาเริ่มต่อเลยนะครับ ต่อตัวตั้งนะครับ ไปที่ เออ ไม่ไม่ใช่ นี่นะครับวงจรครับ ถ้าเรากดปุ่มนะครับไฟก็จะติด เราไม่กดไฟก็จะไม่ติดครับ ขอบคุณครับ